มื้อแรกของเรา
ราเมงอะไรก็ไม่รู้
กินอะไรก็ไม่รู้
เดินผ่านมาแล้วใกล้ที่สุดที่มันเป็นอาหาร
อยู่แถวนี้ ออกมาแล้วเจอเมื่อกี้แวะก็ไปร้านล่างใต้โรงแรมไม่มีใครสนใจเราคอนโต้
อะไรนะคอน ชื่อร้านอะไรนะคอนโต้เป็นร้านสปาเกตตี้แต่แบบเข้าไปนั่งแล้วแบบงงๆไม่มีคนสนใจเหมือนไม่มีตัวตน
ชื่อเหมือนร้านเกงยีน แล้วไม่มีใครสั่งอาหารด้วยมีแต่คนสั่งเครื่องดื่มก็เลย
อันนี้มีเครื่องนี่อันนี้น่าจะเป็นสาหร่ายเนาะ แต่อันเนี้ย เดี๋ยวนะ
เหมือนหมูหยองเลยเนาะ ไม่ชัวร์อยากกินครับ
กลิ่นมันแปลกๆอ่ะ
ไม่ชัวร์อยากกิน
อันนี้พี่ต้องน่าจะชอบ เดี๋ยว อันนี้ดูเป็นแบบ
เหมือน chili oil นะ
แต่ก็ แปลกๆแต่ก็แบบน่าจะ feel chili oil อยู่
มีอะไร
อยากกินผักกาดดองผักกาดยำผักกาดดองอ่ะ
เปิดสิ
อันนี้เป็น เนี่ยค่ะ ใครรู้บ้างว่าคืออะไร ก็ไม่รู้ อันนี้
หลายอย่าง
<laughs> เหมือนกันแต่คนละสี อันนี้ อะไรก็ไม่รู้
อร่อยมาก ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าหิวหรือเปล่า แต่คุ้มกับที่ มั่วมากิน
เส้นดี
เส้นดีและใหญ่
เส้นดีซุปแบบเขาเรียกอะไรนะซุปกลมกล่อมซุปกลมกล่อมมากเส้นดี
เผ็ดไหมดูจากสีแล้วเหมือนต้มข่าไก่เลย
สีมันต้มข่าไก่แต่ว่ารสชาติไม่เหมือน รสชาติมันจะแบบนุ่มๆหน่อยไม่เผ็ดค่ะ
อันนี้มีของผมมีเครื่องเคียง ดัมปลิ้ง
เราลองกินอันนี้ไหม
เกี๊ยวซ่า
เราลองอันนี้
ให้พี่แหม่มลอง
ลองก่อน
สาหร่ายอะ
จะได้
รสชาติเป็นอย่างนี้ รสชาติก็นุ่มดี
อืม เฮ้ย อันนี้ใส่นี้ แล้วต้องลองกินอะไรแปลก
ถือว่ามื้อแรกผ่านรอด เพราะมาญี่ปุ่นเนี่ย ไม่เหมือนไปเกาหลีไปเกาหลีน่าจะนึกออกว่าอยากกินอะไรอาหารประเภทไหนมีร้านประจำนั่นนี่นู่นนะ
ๆในญี่ปุ่นกินแต่ราเมง
มาญี่ปุ่นไม่มีร้านประจำอะ ตกลงกันแล้วว่า เจอไหนน่ากินลอง ลองแล้วก็ไม่ต้องจำด้วยคราวหน้าถ้ามาก็จะทำแบบนี้อีกแต่ประเทศนี้น่าจะมานานๆมาที ยังไงอ่ะแล้วก็ใส่ไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใส่ไปเลยใช่แล้วก็รอมันนุ่มๆนิดนึง
ใส่อีกปะ
รอของก็ได้เผื่อไม่ชอบ
เรานุ่มๆก็ต้องจุ่มๆไหม
ใช่จุ่มๆมันจุ่มๆมันเดี๋ยวมันจะ อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจุ่มๆให้มันนิดนึงเออ
อ๋อให้มันเละๆอยู่ๆอย่างนี้ก่อน
นี่ไงได้ อ๋อบะหมี่มังเดี๋ยวนะบะหมี่มังกรที่กินกับพี่ไก่
เพิ่มรสชาติ
ตอนนั้นมันคือโอซาก้าใช่ไหม
โอซาก้า
อืม
ที่ร้านเป็นมังกรเป็นบะหมี่จังกัง ก็โอเคครับเพิ่
มัน
มรสชาตินิดนึง เพราะว่าปัญหา ราเมงญี่ปุ่นชามใหญ่อย่างเงี้ย ปัญหาคือกินแล้วมันจะเลี่ยน เขาก็เลยมีพวกของแก้เลี่ยนเต็มไปหมดเลย
คือเขาบอกว่า เวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศไปเที่ยวที่ไม่ใช่บ้านเราอะเจออะไรแปลกๆให้ลอง
ประเด็นคือตอนนั้นเราเคยไปทัวร์เกาหลีอ่ะ เขาต้องมีกล่องโฟมใส่น้ำจิ้ม
คือเข้าใจนะพกซีฟู้ดไปเกาหลีเพื่อไปจิ้มอันนี้พกแจ่วไปกินกับหมูย่างเกาหลีอะไรเงี้ย มันโอเคในแง่ของการแบบว่าเออก็ติดรสชาติอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วการไปเที่ยวนะลองไปกินแบบรสชาติเขาดูอะรสชาติเขามันก็อร่อยอยู่
ใช่
แต่ทีเนี้ยไอ้ของแปลกๆที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนี่ยสมมติเราไม่ลอง ไม่ลองมันก็คือไม่ลองอะ ทุกอย่างในชีวิตเลยนะ คือถ้าไม่ลองก็ไม่รู้อะไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีเพราะว่าเราไม่ลองแค่เราไม่รู้จัก
อืม
แต่บางทีอะพอเราลองแล้วเราอาจจะติดใจก็ได้มันอาจจะดีก็ได้เพราะฉะนั้น
หรือถ้าลองแล้วไม่ดี
แล้วมันไม่ชอบก็แค่
ก็จะได้
เลิก
ไม่ยุ่งกับมันเลือกมันจะได้เลือกได้
ก็แค่วันหลังเจอก็ไม่เอาแล้วไม่กิน ทางนั้นลองแล้วไม่ work ก็ bye bye แล้วก็ไปทางใหม่แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของกินเนี่ยอันเนี้ย
นี่พูดถึงแฟนหรือว่าพูดถึงอาหารการกินอ่ะ
พูดถึงมันได้ทั้งหมดมันได้ทั้งเรื่องอาหารการกินและเรื่องการใช้ชีวิตเลยอะเพราะว่าการใช้วิถีชีวิตเดิมๆผลลัพธ์ก็จะเหมือนเดิมถ้าเราอยากได้ผลลัพธ์อะไรที่มันแปลกไปที่มันวาไรตี้ที่มันตื่นเต้นที่มันเรามันก็ต้องลองอะไรใหม่
โอเค งั้นเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์ใหม่ๆของพี่แหม่ม
ๆแต่ทีเนี้ย <laughs> จากการดมกลิ่นแล้วเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้อยากลองเท่าไหร่นะแต่ก็กลัวว่า เกิดลองแล้วติดใจแล้ววันนี้ไม่ลองอ่ะพลาดไปอ่ะเสียดายเพราะฉะนั้นลองซะหน่อย ลองดูก่อน
มันเหมือนหมูหยองนะ
ใส่เข้าไปแล้วเป็นอย่างนี้ มันเปลี่ยนสี
เอื้อ
อย่าเอื้อดี นะลองอ่ะ
โหใช้เวลาวิจัยนานมาก
มันน่าจะเป็นสาหร่ายอีกประเภทหนึ่งอะค่ะ
อ๋อโอเค
แต่ว่า
แต่ว่า
สัมผัสแรกเนี่ย พอมันโดนน้ำเสร็จใช่ไหมเราเห็นเป็นผงๆเนี่ย
อ่า
พอเราโดนน้ำเสร็จแล้วเรากินเข้าไปอ่ะ มันเป็นก้อนหยุ่ยๆอ่ะ มันเป็นก้อนๆอ่ะเป็นแบบก้อนหยุ่ยๆเหมือนจะเยลลี่ก็ไม่เยลลี่มันหยุ่ยๆไงไม่รู้อ่ะ แล้วก็ไม่มีรสชาตินะคะ สาหร่ายอร่อยกว่าได้รสชาติหน่อย อันนี้ถือว่าได้ลองแล้วไม่แย่แต่
ซ้ำไหม
ไม่แย่แต่ว่าคนละทาง
ไม่ยุ่ง
ไม่แย่แต่คนละทาง
ไม่แย่แต่ก็ไม่ยุ่ง
เรา convert ใส่ convert คนละทางแต่ไม่แย่นะลองได้ กลับมากินสาหร่ายแล้วเหมือนเดิม อันนี้หน้าตาแล้วก็กลิ่นเหมือน chili oil ลองดูว่าเป็นไง อ๋อแต่ไอ้ก้อนนี้มันต้องเป็นเหมือนก้อนเมื่อกี้ของอ่างที่อ่างใส่ไปแล้วแน่เลยอ่ะที่มันมากับราเมงอ่ะ กลิ่นมันคล้ายๆเลยอ่ะ อันนี้พี่ต้องน่าจะชอบ
จริงเหรอ
มันเค็มๆหน่อยมันเป็น chili oil ที่ไม่เผ็ด แต่แบบมีความกรุบๆของเนื้อ อร่อยอร่อย
ตอนนี้พี่ต้องกำลังกุ้มอยู่ว่ากินยังไงก็ไม่หมดสักทีเนี่ย มีอันนี้อีก กินก่อนนะ